วิธีการแทรกภาพหรือว่าวิดีโอแบบนี้ แบบที่ฉายอยู่ตอนนี้นะคะ ใน capcut นะคะ มาดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ
ไปที่ capcut ค่ะ แล้วก็เลือก New Project นะคะ เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการค่ะ แล้วก็กด Add ได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ไปหาตำแหน่งที่เราต้องการจะเพิ่มรูปนะคะ อย่างอันนี้ฟิล์มจะเพิ่มตอนนี้กับตอนนี้ โอเค ฟิล์มก็จะกด Overlay ค่ะ กดลงไปเลยค่ะ Add ภาพนะคะที่เราต้องการค่ะ อย่างอันนี้ฟิล์มก็จะเพิ่มเป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็กด Add ค่ะ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งดอกไม้ไปในจุดที่เราต้องการได้เลยค่ะ ฟิล์มก็จะลดขนาดดอกไม้ลงนะคะ ให้อยู่บนมือของฟิล์ม อย่างนี้นะคะ เราสามารถตัดภาพได้นะคะ ด้วยการกด edit ค่ะ แล้วก็กด crop ตรงนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็กดถูกต้องค่ะ ภาพตัวนี้นะคะ กรอบสีฟ้าให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ ให้อยู่ประมาณนี้ วิธีการตัดวิดีโออันนี้นะคะ ให้กด split ค่ะ แล้วก็ delete ออกไปเลย
นี้
เท่านี้ ลองเล่นวิดีโอดูนะคะ
แบบที่ฉาย
นี่ก็จะหายไป ก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะ จะขึ้นมาแค่ช่วงเวลาเดียว ข้างนี้มือข้างนี้กำลังจะขึ้นนะคะ ฟิล์มก็จะเอารูปอีกรูปหนึ่งนะคะ add อีกรูปหนึ่งได้เลยค่ะ จะ add เป็นรูปหรือวิดีโอก็ได้นะคะ อันนี้ฟิล์มก็จะ add เป็นวิดีโอทั้งสองอันเลย ก็กด add ไป ปุ๊บ อันนี้ เรามา crop รูปกันก่อน กด crop นะคะ เอาขนาดที่เราต้องการ เราสามารถเลือกที่เขากำหนดไว้ให้ก็ได้นะคะ อย่างฟิล์มเลือกสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็จัด เสร็จแล้วก็กดถูกต้องค่ะ แค่นี้นะคะ เอาไว้บนมือฟิล์มอีกข้างหนึ่ง แล้วฟิล์มก็กำลังจะเก็บมือใช่ไหมคะ ฟิล์มก็อยากให้รูปมันโผล่มาแค่แป๊บเดียว ก็ตัดแล้วก็กดลบได้เลยค่ะ กดลบตรงนี้ พอมันตัดออกเป็น2ส่วนแล้ว ฟิล์มก็จะกดลบได้เลยค่ะ นี่
วิดีโอ
ไปดูกัน
การแทรกภาพหรือว่าวิดีโอแบบนี้
เดิมใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้มันเหมือนจะมีเสียงแทรกของคลิปอันนี้นะคะ เราก็กดปิดเสียงได้ด้วยการกด volume ค่ะ แล้วก็ลากไปเลยให้เป็น0
นี้
ก็ยังมีเสียงของวิดีโออันนี้อีกอันนึงนะคะ แล้วก็เลือกที่วิดีโอก่อนนะคะ กดที่วิดีโอแล้วก็กด volume ค่ะ แล้วก็ลากให้เป็น0 เท่านี้เสียงก็จะไม่แทรกกับวิดีโอหลักของเราแล้วค่ะ
นี้
เฉพาะช่วงนี้
แบบนี้ แบบที่ฉายอยู่
แล้วในกรณีที่แทรกให้เต็มภาพเลย ก็คือ เช่น add ฟิล์มจะเอา รูปดอกไม้อีกอันหนึ่งลงไปแล้วกันค่ะ ก็คือเป็นอันนี้นะคะ อันดับแรกเราปิดเสียงตั้งแต่แรกเลยแล้วกัน เพราะเรารู้แล้วว่ามันมีเสียงนะคะ
ตอนนี้นะคะ
ก็กดถูกต้อง เราสามารถขยายวิดีโอนะคะ ให้คุมไปเลยได้ ให้มันโผล่มาแค่ช่วงเดียว แบบนี้
นี้ แบบที่ฉายอยู่ตอนนี้นะคะ ใน
เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไปดูกันเต็มๆ
แบบนี้ แบบที่ฉายอยู่ตอนนี้นะคะ ใน capcut นะคะ
โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะ
ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย